6ตุลา19 6ตุลา65 อาชญากรรมโดยรัฐ และอาชญากรรมโดยบุคคล มีความเกี่ยวข้อง สัมพันธ์กันอย่างไร และอะไรคือบทเรียนและอะไรคือข้อเสนอ สิ่งที่เกิดขึ้นใน 6 ตุลา19 เราสามารถเทียบเคียงได้กับเมษาพฤษภา 53 มันเป็นอาชญากรรมโดยรัฐในทัศนะของแดนโดยแท้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐที่เป็นรัฐตัวจริง องค์กรของรัฐทั้งหลายทั้งปวงที่มีลักษณะจารีต และต้องการที่ให้ผู้นำ หรือชนชั้นนำจารีตนิยมได้ครองอำนาจต่อไป ภายใต้คำพูดที่ว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เพราะสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ในยุคสมบูรณาญาสิทธิราช เหนือสิ่งอื่นใดก็คือว่า มันไม่มีสิทธิเสรีภาพมันไม่มีความเท่าเทียมที่แท้จริง แล้วก็มันไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริง เพราะอำนาจไม่ได้เป็นของประชาชน แต่อำนาจยังอยู่ที่ชนชั้นนำจารีตนิยม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานความมั่นคงทั้งหลาย และก็เจ้าหน้าที่รัฐ ที่สันทัดในการปกครอง ไม่ได้สันทัดในการบริหาร สิ่งที่เกิดขึ้นใน 6 ตุลา นั้นก็เทียบเคียงกับธรรมนูญกรุงโรมได้ ก็คือเป็นอาชญากรรมต่อมนุษยชาติ ไม่ว่าจะเป็น 6 ตุลา หรือเมษาพฤษภา 53 ล้วนแต่เป็นอาชญากรรมต่อมนุษยชาติ ที่ทำอย่างกว้างขวางและอย่างเป็นระบบ ก็จะมีองค์ประกอบที่ถูกสร้างขึ้นอย่าง 6 ตุลาเนี่ย เตรียมตัวมาก่อนเลย 3 ปี พอ 14 ตุลา มีความสำเร็จของเยาวชนปัญญาชน ภายใต้ความร่วมมือ ของฝ่ายจารีตในการขับไล่ระบอบ ถนอมประภาสซึ่งครองอำนาจยาวนานเกินไปละและทำท่าว่ามันจะล้นเกิน จนกระทั่ง ฝ่ายจารีตเองควบคุมไม่ได้ 14 ตุลาก็ถูกวางแผนเอาไว้นาน แต่เอาเป็นว่าพอหลัง 14 ตุลาพับ ก็เตรียมการ ทันทีในการจัดการเพราะว่ามันอยู่ในช่วงสงครามเย็น ตอนแรกผนึกกำลังฝ่ายซ้ายและเยาวชนนักศึกษา เพื่อที่จัดการกับการสืบทอดอำนาจของทหาร แต่ว่า พอได้รับชัยชนะ แล้วก็ได้พรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลแล้ว ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นฝ่ายงานความมั่นคงเตรียมตัวทันทีเลย ในการจัดการทำลาย ในการแบ่งแยกทำให้กลุ่มเยาวชน กลุ่มอาชีวะแยกตัวจากศูนย์กลางนิสิตนักศึกษา ฝ่ายศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาก็มีการถูกแทรกแซง แล้วก็แยกสลาย เตรียมการมา 3 ปีจนกระทั่งถึง 6 ตุลา 19 มันก็มีทั้งมวลชนที่จัดตั้งแล้วก็จ้างกลุ่มกระทิงแดง เข้ามาเป็นส่วนในของเจ้าหน้าที่ของรัฐมีเงินเดือน แล้วจนกระทั่งมาตอนหลังก็ เอามาเป็นเจ้าหน้าที่ประจำแบ่งแยกแล้วก็เตรียมการในการปฏิบัติการ IO ว่าพวกนี้เป็นคอมมิวนิสต์ซึ่งแม้กระทั่งพวกกันเองก็ยังบอกว่า6ตุลา19อาจจะไม่ใช่อาชญากรรมโดยรัฐ เพราะถือว่าเป็นส่วนเกี่ยวข้องกันกับพกทอนุสัญญาเจนีวา ซึ่งกระทำในระหว่างในกรณีที่มีสงครามด้วยซ้ำ อนุสัญญาเจนีวาฉบับที่4เกี่ยวกับการคุ้มครองบุคคลพลเรือนในเวลาสงคราม ในข้อ3ต่อให้เป็นสงครามนะ ผู้ที่ไม่มีอาวุธผู้ที่เป็นเชลยถูกจับเป็นเชลยไม่มีอาวุธหรือหมดทางต่อสู้คุณก็ไปทำจัดการเขาไม่ได้อันนี้เป็นการคุ้มกันพลเรือนอันนี้เป็นฉบับที่ปรับปรุงเป็น 1949 บุคคลซึ่งไม่ได้เข้าร่วมในการสู้รบโดยตรงรวมทั้งผู้สังกัดในกองทัพที่วางอาวุธแล้ว มีอาวุธแต่วางแล้วนะ และผู้ซึ่งถูกการออกจากการต่อสู้ เพราะป่วยไข้บาดเจ็บหรือเพราะเหตุอะไรก็ได้ จะต้องได้รับการปฏิบัติด้วยมนุษยธรรมโดยไม่คำนึงถึงความแตกต่าง อันเนื่องมาจาก เช่นข้อขัดแย้งในเรื่องเชื้อชาติผิวเรื่องความขัดแย้งสงคราม ทุกอย่างเพราะนั้นห้ามประทุษร้ายต่อชีวิตร่างกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งการฆาตกรรมทุกชนิดการทำทารุณกรรมการทรมานการจับตัวเป็นประกันการทำลายเกียรติยศแห่งบุคคลแล้วก็การตัดสินลงโทษปฏิบัติโดยไม่มีคำพิพากษาของศาลนี่คือสงคราม และนี่คือสิ่งที่ต้องปฏิบัตินาซี คือนายพลบางส่วนที่ต้องขึ้นศาลที่นูเรมเบิร์กเพราะมีคำสั่งว่า ให้จัดการกับไม่ว่าถ้าเห็น คอมมิวนิสต์ของรัสเซียไม่ว่าจะมีอาวุธไม่มีอาวุธอะไรก็ตามยิงได้เลยเนี่ยเขาต้องขึ้นศาลโลก เป็นศาลอาญาระหว่างประเทศที่เฉพาะที่เกิดขึ้น ในหลังสงครามโลกครั้งที่สองและพวกนี้ไม่มีอายุความฟ้องได้ตลอดชีวิต นะเพราะนั้นหลายคนแก่มากแล้วก็เพิ่งมาขึ้นศาลนี่คือกติกาของโลกแต่คำถามว่าในประเทศไทย6ตุลาหรือพฤษภา35หรือ53เนี่ย ต่อให้มีบางคนบอกว่าพวกนี้เป็นส่วนของพกท.ซึ่งความจริง มันไม่ใช่อาจารย์ธิดาเข้าป่า หลัง19ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพกท.มาก่อนเลย ปัญญาชนที่เข้าป่าก็ล้วนหนีภัยสยองอาจจะมีบางคนอยู่ในระบบจัดตั้ง บ้างจำนวนหนึ่ง แต่ไม่ใช่แต่สมมติว่าถ้าใช่ คุณก็ไม่มีสิทธิ์อันนี้ดิฉันอ้าง อนุสัญญา เจนีวา พวกคุณเป็นผู้ถืออาวุธของรัฐคุณไม่มีสิทธิ์ยิงคน ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายคนที่ไม่มีอาวุธ แล้วใน6ตุลาเนี่ยนักศึกษาที่อยู่ในมหาลัยที่ถูกกราดยิงตามที่เราได้ฟังการบรรยายเนี่ยเขาไม่มีอาวุธ แล้วก็ทำอย่างไร้ศีลธรรมไม่ว่าแม้กระทั่งเป็นศพแล้วมาถึงเมษาพฤษภา53ก็เช่นเดียวกันซึ่งเป็นอาชญากรรมที่ทำโดยรัฐ รัฐที่เป็นรัฐตัวจริง กลไกรัฐของระบอบ ที่ควบคุมโดย อำนาจนิยมจารีตนิยมกระทำต่อประชาชนมือเปล่า อันนี้มันจะเป็นผลซึ่งมีการอบรมกันหรือเปล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งสงครามเย็นถีบลงเขาเผาลงถังรวมทั้งเหตุการณ์6ตุลาก็อยู่ในช่วงสงครามเย็นก็ถูกกระทำ ซึ่งผิดมากแต่ว่าปี53มันไม่ใช่สงครามเย็น มันเป็นความขัดแย้ง ในเรื่องระบอบซึ่งมีแต่คนโง่เท่านั้นที่เอาบุคคล มาเป็น ศัตรู แล้วก็มีความหลงผิดเพราะนี่คือความขัดแย้งของระบอบเพราะบุคคลก็ตายไปได้อย่างเช่นสมมติเป็นพลเอกเปรมกับ คุณทักษิณดังนี้เป็นต้นไม่มีสองคนนี้ประเทศไทยก็ยังขัดแย้งเพราะนี่เป็นความขัดแย้งของระบอบ ไม่ใช่ความขัดแย้งของบุคคล ใครที่หลงผิดว่าเป็นความขัดแย้งของบุคคลและเกลียดชัง คุณทักษิณเนี่ยมากจนกระทั่งลืมคิดไปว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นทำลายระบอบประชาธิปไตยตอนนี้ไม่รู้ว่ารู้สึกตัวแล้วหรือยังแต่ว่าดิฉันบอกได้เลยว่า6ตุลา19เป็นอาชญากรรมโดยรัฐมีทั้งองค์กรมวลชนมีทั้งการปฏิบัติการ IO จัดการตัดการสื่อสารแล้วก็มีการปราบปรามกว้างขวางทั่วประเทศอันเนื่องมาจากสงครามเย็น รวมทั้งปี53ด้วย ซึ่งเข้าข่ายอาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติถ้าในกรณีธรรมนูญกรุงโรมเพราะเรา ต้องเตรียมสิ่งเหล่านี้เอาไว้ นะในการทวงความยุติธรรม ให้กับประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี53นะซึ่งยังไม่ได้รับความยุติธรรมคนที่ตาย รวมทั้งคน6ตุลาด้วย6ตุลา65เป็นการกระทำโดยบุคคล แน่นอนผู้กระทำคือใคร10ตำรวจเอกปัญญา คำราบเป็นอดีตตำรวจทำหน้าที่10เวรแล้วก็ตอนแรกก็อ้างว่า เป็นเพราะคลั่งยาหรือเปล่าจนกระทั่งคำพูดของ พลเอกประวิตรที่บอกติดยาแล้วจะให้ทำไง ซึ่งเป็นคำพูดที่ไม่น่าฟังเป็นอย่างยิ่งเลยไร้ความรับผิดชอบโดยสิ้นเชิงเขาเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐถึงแม้ว่าจะเพิ่งให้ออกไปแต่การที่ออกไปไม่ได้หมายความว่า ตำรวจกรมตำรวจและผู้บัญชาการตำรวจทุกขั้นเนี่ยทุกระดับเนี่ยและรวมทั้งนายกรัฐมนตรี จะไม่ต้องรับผิดชอบเพื่อเปรียบเทียบ ระหว่างอาชญากรรมของรัฐกับอาชญากรรม เกิดจากบุคคล ที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ เราทราบมาว่า4ครั้งสุดท้าย ที่มีการใช้ปืนกราดยิงหมายถึงยิงหรือฆ่าคนที่ไม่รู้จักกัน มันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องคนในครอบครัว มันไม่ใช่เรื่องของการแก้แค้นมีความขัดแย้ง อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่กรณีที่ยิงคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ไม่ได้มีความขัดแย้งกันมาก่อนเลยเนี่ยเราพบว่า4คดีหลังเนี่ยเป็นฐานแค่3คดีฐานที่กรณีโคราชนั่นก็30กว่าศพแล้วครั้งนี้เป็นตำรวจ ก็30กว่าศพการกราดยิงที่เกิดขึ้นโดยเจ้าหน้าที่รัฐ ถ้าไปเทียบกับสหรัฐ หรือไปเทียบกับประเทศอื่น เป็นคนที่มีปัญหาอยู่ในสังคมแต่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐเพราะว่าเขาอาจจะเลี้ยงดูดี หรือว่ารัฐของเขามีการดูแลดีอบรมดี นะเพราะว่าผู้ถืออาวุธเนี่ย มันจะต้องได้รับการอบรม มันจะต้องได้รับการคุ้มครองและดูแลวินัยอย่างเข้มงวด อาวุธก็เป็นอาวุธของประชาชนที่เสียภาษีไป เงินเดือนก็เป็นเงินเดือนของประชาชนแล้วอยู่ๆ คนเหล่านี้จะมายิง แบบไม่รู้อิโหน่อีเหน่ ได้อย่างไร มันไม่เคยเกิดขึ้นที่อื่นแต่ทำไมประเทศไทย4รายเป็นทหาร3เป็นตำรวจ1คำถามของดิฉันก็คืออยากให้พวกเราลองคิดดูว่าเอาชัดๆ6ตุลา19กับเมษาพฤษภา53เมษาพฤษภา53คนที่ถูกยิงเนี่ยยิงจากข้างบนขึ้นไปนะ 70-80% เนี่ยยิง จากหัวมาถึงแค่อกแปลว่าตั้งใจยิงแล้วถ้าเห็นคลิปบางคลิปที่เป็นพลซุ่มยิง2คนน่ะ คนหนึ่งบอกเลยบอกว่า ทำมือบอกว่าอย่ายิงอย่ายิงเปรี้ยงเลยยิงเลย ก็มองเห็นแล้วว่าเขาไม่มีอาวุธ6ศพวัดปทุมมองเห็นเลย ว่าไม่มีอาวุธคำให้การ ในขั้นสอบสวนเนี่ยขั้นไต่สวนเนี่ยทหารที่อยู่บนรางเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เห็นมีการยิง แต่ไอ้คนที่ยิงบอกว่ามีคนยิง แต่คนที่ ยืนเฉยๆแล้วไม่ได้ยิงบอกว่าไม่มีใครยิงมา นี่คือคำให้การ ก็คือคุณอยู่ในที่สูงคุณมองเห็นแล้วว่าเขาไม่มีอาวุธ คำถามของดิฉันก็คือว่า คุณยิงได้ยังไง บอกปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ที่ไหนที่ไหนเขาก็ไม่ได้สอนให้ยิงคนที่ไม่มีอาวุธนะ แล้วมันผิดด้วย ไม่มีที่ไหนในโลกเขาทำ มีแต่คนบ้าป่าเถื่อน หรือมิฉะนั้นก็คือกินยาบ้ากันหมดทั้งประเทศหรือไงทำไมถึงสามารถสั่งลูกน้องนะแล้วลูกน้องก็ยินดีปฏิบัติตามคำสั่งได้ก็คือยิงคนที่ไม่มีอาวุธยิงพยาบาลยิงช่างภาพ เขาถือกล้องเขาแบกกล้องเขาไม่มีอาวุธน่ะคุณยิงเขาได้ยังไง หรือคนถือธงชาติไทย ใน วันที่10 เมษายนยิงหัวเขาเลยกระจุยเลย ทำไมคุณยิง เนี่ยอยากจะถามว่ารัฐไทยและโดยเฉพาะกองทัพและเจ้าหน้าที่รัฐที่ถืออาวุธเนี่ย คุณอบรม กันยังไงคุณสั่งสอนกันยังไงคุณจึงสามารถฆ่าคน ไม่มีอาวุธได้อย่างเลือดเย็นอย่างไม่สะทกสะท้าน แล้วคุณคิดไหมว่าสิ่งนี้มันอาจจะส่งผลได้ นั่นก็คือเมื่อคนบางส่วนเนี่ยเกิดความเครียดขึ้นมา ก็อาจจะมองเห็นชีวิต ของคนอื่นๆเนี่ย เป็นผักเป็นปลาเป็นอะไร มองไม่เห็นว่าเป็นมนุษย์เท่ากัน หรืออันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตในเชิงจิตวิทยาด้วย ว่า ถ้าถูก อบรมในการถืออาวุธ ว่าเด็ดขาดคุณยิงหรือคุณฆ่าคนที่ไม่ถืออาวุธไม่ได้ ไม่ได้ทุกกรณีต่อให้ในสงคราม ก็ทำไม่ได้หรือคุณสอนว่ายังไงอ๋อไอ้พวกนี้ มันเป็นพวกยวน เป็นพวกล้มเจ้า ดูสิมันเล่นละครทำให้มองเห็นว่ามันเป็นการดูหมิ่นหรืออะไรประมาณนี้ในเรื่องการเล่นละครในยุค6 ตุลาซึ่งเจ้าตัวเขาก็มาบอกแล้วว่าไม่มีการวางแผนอะไรทั้งสิ้นทุกอย่างเป็นธรรมชาติ แต่ว่าคนมันจะหาเรื่องมันก็หาเรื่องจนได้เดนก็ได้รับการบอกเล่ามาว่าในการฝึกเพื่อที่จะให้ฆ่าพี่น้องประชาชนในประเทศเดียวกัน ก็ต้องปลุกเรื่องนี้ มันถึงมีผังล้มเจ้ามีเรื่องราวล้มเจ้าออกมานะเน้นปัญหาเรื่องความจงรักภักดีทั้งที่มันไม่มีมูลความจริงอะไรแต่ต่อให้สมมติเขาคิดจริงหรือว่าเขาผิดศาลต้องตัดสินนี่ไงอนุสัญญาเจนีวา จะทำไปโดยตามอำเภอใจไม่ได้ต้องศาลตัดสินแล้วในธรรมนูญกรุงโรมก็เน้นในเรื่องศาลอาญาระหว่างประเทศนั้นก็บอกเลยว่าถ้ายังไม่มีศาลตัดสิน ต้องถือว่า ยังไม่สามารถบอกได้ว่าเขาเป็นคนผิดดังนั้น ในระหว่างที่เป็นการฆาตกรรมหมู่ โดยคนรวมหมู่ โดยคนที่อยู่ในอำนาจรัฐ กับการทำการ ฆาตกรรมคนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่เนี่ยโดยคนคนเดียว มันก็มี นัยยะเกี่ยวข้อง ในทาง จิตวิทยาด้วยเหมือนกันคือเห็นคุณค่า ของเพื่อนมนุษย์หรือไม่ หรือว่าถือว่าตัวเองมีอำนาจมีกำลังพล มีอาวุธ แล้วสามารถที่จะ จัดการประเทศจัดการกับผู้คนยังไงก็ได้จะฆ่าจะแกล้งยังไงก็ได้ ไปเดี๋ยวก็นิรโทษไปเดี๋ยวก็ทำรัฐประหารไปเดี๋ยวก็ฉีกรัฐธรรมนูญแล้วก็เขียนใหม่รัฐธรรมนูญเขียนแล้วไม่ชอบใจ ก็ตีความให้มันเข้าข้าง คิดว่า อาจจะอยู่จนหมดอายุความหรือเปล่า เดนก็ไม่รู้เดนอยากจะตั้งข้อสังเกตในวันนี้ ว่า6ตุลา19เมษาพฤษภา53เป็นการกระทำทั้งฆาตกรรมทั้งจับกุมคุมขังทั้งการทำให้บาดเจ็บ ที่มีลักษณะเป็นระบบ มีลักษณะเป็นโครงสร้างว่าไปตามศาลอาญาระหว่างประเทศเลยนะแล้วทำอย่างกว้างขวางไม่ใช่ว่าเป็นการทำเฉพาะหน้าตัดสินใจเฉพาะหน้าคนเดียวแบบกรณี65อันนั้นเนี่ย มันเป็นอาชญากรรมต่อมนุษยชาติ แต่อันนี้แน่นอนเป็นคดีอาญาของบุคคล แต่ว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องก็คือว่าเมื่อคุณเป็นผู้ถืออาวุธ กินเงินเดือนของประชาชน คุณไม่เคยถูกอบรมเหรอว่า คุณจะใช้อาวุธของประชาชน มาฆ่าคนเป็นผักเป็นปลาไม่ได้ ความคิดที่ว่าอยากจะแสดงอำนาจ แม้กระทั่งเป็นบุคคล มันก็สามารถสร้างภัยสยองได้อย่าว่าแต่เป็นทั้งอำนาจรัฐเลยดิฉันอยากจะให้ ตั้งข้อสังเกตและนำเสนอ มายังรัฐบาลและประชาชนไทยและพรรคการเมืองทุกพรรคแน่นอนปัญหาแรกก็คือปัญหายาเสพติดต้องถือว่ามีความสำคัญ เพราะว่าเรารู้กันว่าขณะนี้ยาเสพติดเนี่ย หาง่ายและมีเป็นจำนวนมากกลายเป็นเรื่องปกติ อาชญากรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นจาก ยาเสพติดมีเป็นจำนวนมาก แต่นี่ไม่ได้หมายความว่า จะอนุญาตให้ใคร มีการฆ่าตัดตอนโดยวิสามัญซึ่งเรื่องนี้เท่าที่ดิฉันทราบไอ้ที่บอกว่าตายแต่ตอนยุคทักษิณ 3,000 4,000 ศพนั่นน่ะ มันเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะเพียงจำนวนหนึ่ง เกี่ยวข้องนะ แล้วในกรณีเนี่ยมันยังสงสัยมีการฆ่า เพื่อตัดตอนกันเอง กับกรณีที่ยังหาสาเหตุไม่ได้เพราะว่า ในตลอดเวลาของ ในสังคมไทยทุกปีทุกเดือน การตายที่เกิดขึ้นโดยหา ฆาตกรไม่ได้เนี่ย มันจะมีอยู่จำนวนหนึ่งทุกปี ดังนั้นแม้ดิฉันอาจจะ มีบางส่วนที่คิดว่า ไม่เห็นด้วยกับทางพรรคเพื่อไทย แต่ดิฉันก็คิดว่ากรณีต้องแฟร์กับพรรคเพื่อไทยและแฟร์กับคุณทักษิณด้วย ไม่ใช่หลับหูหลับตา บอกว่าค่าตัดตอนค่า 3,000 4,000 ซึ่งไม่เป็นความจริงเพราะตัวเลขเหล่านั้นเป็นตัวเลขรวม ของเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นแต่ละปีดังนั้น ต้องจัดการเรื่องยาเสพติด แต่เหนือกว่าเรื่องยาเสพติดก็คือ ผู้ถืออาวุธ ในประเทศไทย ผู้ถืออำนาจในประเทศไทย คุณจะไม่มีสิทธิ์ที่คิดว่าอำนาจอยู่ที่คุณและคุณจะจัดการอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะจัดการคนที่เห็นต่างทางการเมือง มันก็เลย กลายเป็นมรดกที่มีปัญหาที่อาจจะทำให้ เจ้าหน้าที่ของรัฐ คิดว่าตัวเองมีอำนาจ แล้ว ก็เกิดโรคติดต่อแบบเดียวกัน ดิฉันไม่อยากจะพูดเรื่องโรคติดต่อจากนายนะก็คืออำนาจนิยม แล้วก็มองไม่เห็นคุณค่าของ ชีวิตเพื่อนมนุษย์ที่อยู่แม้กระทั่งในประเทศ เลิกเสียที การที่บอกว่า คุณจะสามารถ ยิงใครก็ได้ ไม่มีอาวุธ ต่อให้เขามีคดีความอะไรก็ตามเหมือนที่คุณพูดเรื่องฆ่าตัดตอนนั่นแหละ ต่อให้เขาเป็นคนขายยาเสพติดคุณก็ไปยิงเขาทิ้งไม่ได้ แล้วนี่ยิงในที่สาธารณะเนี่ย ไม่มีใครพลเรือนไทยก็ยังไม่ทำ มีแต่ทหารไทยกับตำรวจไทยจำนวนหนึ่ง ซึ่งดิฉันไม่แน่ใจว่า เขามีปัญหา อย่างอื่นนอกจากเรื่องยาเสพติดหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆ ที่ดิฉันคิดเอาเนี่ยก็คือว่ามันอาจจะเป็น เรื่องปกติ ที่ได้รับการอบรมมาด้วยหรือเปล่าว่า คุณมีสิทธิ์ที่จะใช้ปืน เมื่อนายสั่ง ยิงคนที่ไม่มีอาวุธก็ได้ อันนี้ไม่ได้แน่นอนค่ะ